สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ข้างบ้านเป็นป่าครับ มี นกกวักครับสามตัวแม่ลูกครับ ออกมาหากินข้างบ้าน โอ้ใกล้ๆเลยครับ อันนี้แม่เขาครับสองหนึ่งตัว นั้นอ่านั่นลูกใกล้แม่เขาหนึ่งตัวนะครับ โอ้ แล้วก็อีกสองตัว ครับสองตัวด้านนี้ ครับ เหมือนลูกไก่เลยครับ เหมือนลูกเจี๊ยบเลยครับเนี่ยออกมาหากิน โอ้โหใกล้บ้านเลยครับ ผมถ่ายหน้าในบ้านหน้าต่าง ครับ เนี่ยมีอยู่สามตัวแม่ลูก อืม ตอนเช้าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ ปิดครับ นั่น นั่นนะครับอ่าเข้าแล้วครับเข้าไปใน ในป่าแล้วครับ ตรงนี้ออกมาหากินอ่าเหลือตัวหนึ่งยังไม่ ไม่ไปเลยครับ ออกมาหากินทุกวันครับ ตั้งแต่รุ่นหลายรุ่นมาแล้วครับเนี่ย ข้างป่ายังเป็นข้างบ้านยังเป็นป่าอยู่ครับ นี่เดือด ออกมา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 มามามารับลูกอีกหนึ่งตัวในป่าออกมาแล้วนะครับ ออกมาใกล้ๆแล้วครับ นี่ ใกล้มากๆครับตอนนี้ ถ่ายมาให้ดูกันครับใกล้ๆธรรมชาติ นกกวักเป็นนกที่ไม่คุ้นเคยนะครับ เป็นนกที่ ไม่คุ้นเคยกับมนุษย์กับคนนะครับ เห็นคนนี่ก็จะหนี เร็วมากครับวิ่งเร็วมากครับ ไปนู่นแล้วพาไปนู่นแล้วครับ แม่เขาออกไปทางนู้นแล้ว นี่ลูก สามตัว สี่ตัวแม่ลูก ครับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูแม่ลูกนกกวักกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ
ป้าสัญญาณหกโมงครึ่ง